สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็จริงๆแล้วก็ อัดตั้งนานแล้วนะครับผมเพิ่งได้มาตัดนะครับผมเพราะว่า เอ่อผมอัดเป็นวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็มาพากย์ทีหลังเนาะก็ยังไม่มี เวลามาพากย์สักทีนะครับผมก็วันนี้ได้มาพากย์สักทีเนาะโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยน คลาสเซียนหกนะครับผม นินจานะครับนินจา เซียนห้านะครับผมตอนนี้เราเซียนหกแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ พิชิตเราไม่พอเนาะโอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะพามาเปลี่ยนเซียนหกกันนะครับ โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเซียนหกเดี๋ยว มาทำการ test damage พิษไว้ก่อนนะครับผมว่าเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าลดลงไหมนะครับผมเดี๋ยววิ่งหา กองที่จะ test damage ก่อนนะครับผมพยายามวิ่งหามอนที่มันเท่าๆกันนะครับผมว่า ก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนเนี่ยพิษแรงขึ้นไหมนะครับผม โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง กองไหนดีเลือกกองก่อนเลือกกองก่อน กองใหญ่เกินก็ตีไม่ไหวนะครับตีคนเดียวนี่ตัวนี้น่าจะเหมาะนะน่าจะลองได้นะครับ เดี๋ยวดูตอนพิษนะครับนับแต่พิษอย่างเดียวนะ damage มันดูยากนะครับผม ก็ ตอนพิษนะครับผมอย่างที่เห็นในภาพเนาะ ก็ประมาณอ๋ออันนี้ยัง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 ไม่ได้ครับต้องลบเก๊กก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเรามา test อีกรอบนึงเราก็ไม่มีเก๊กนะครับ ลบเก๊กออกก่อน เดี๋ยวลองอีกทีลองอีกทีนะครับ รอพิษอีกชุดหนึ่ง ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนมา test อีกรอบนึงเราจะจะใส่ของเหมือนเดิมนะครับผมใส่ของแบบ ของหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่เปลี่ยนอาวุธเนาะถ้าเราเปลี่ยนอาวุธยังไง damage มันก็แรงกว่าอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เพราะงั้นเราจะ test แบบ ใส่อาวุธเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ โอเคก็ แรงดอกนี้ก็ประมาณสามแปดเก้าสามนะครับผม สามแปดเก้าสามพิษนะดูแต่พิษอย่างเดียวนะครับผม สามแปดเก้าสามเราจะนับ อ่าอันที่ตัว damage แรงที่สุดละกันนะครับผมสามแปดเก้าสามโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคลาสกันเดี๋ยวเรา พอเปลี่ยนคลาสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลองมา test อีกรอบนะครับผมว่าจะ แรงไหมนะครับของ อ่า ตอนเปลี่ยนคลาสหกเซียนหกนะครับผมโอ้โหผมพูดอะไรเนี่ยตะกุกตะกักต้องขออภัยด้วยนะ เราจะมา test กันอีกรอบว่าแรงขึ้นไหมนะครับตอนคลาสเซียนหกนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น ผมจะ test skill เดิมนะ ผมจะ test เป็น skill พิษของเซียนห้าเหมือนเดิมนะครับผมจะได้ดู damage ได้เนาะว่าแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่าโอเค อ่าโอเคนะครับผมเราก็วิ่งกลับมาเมืองฮอนบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อเราก็วิ่งมาหาขอทานประหลาดนะครับผมในการเปลี่ยนคลาสเซียนหกเนาะ แล้วก็ต้องมีพิชิต หนึ่งพัน เอ็ม ด้วยนะครับ ถึงจะรับ quest ตัวนี้ได้เนาะ อ่าอันนี้ หนึ่งพัน เอ็ม ในการเปลี่ยนคลาสเท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับการเปิด skill นะ เปลี่ยนคลาสเท่านั้น หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ พิชิตผมก็เพิ่งถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะ หลังจากที่เก็บมาตั้งนานจริงๆ หนึ่งร้อยหกสิบ ตั้งนานแล้วนะ ดูดิ ห้าสิบหกสิบ เปอร์แล้วอะกว่าจะได้มาเปลี่ยนอะเพราะว่าพิชิตไม่พอนะผม เดี๋ยวเราเซต อ่าเอายาอัตรานะครับผม แล้วก็เอาโสมอัตราใส่เข้าไปเนาะ กันเผื่อแบบบอทมังกรมันจะ warp ออกมาเนาะ แล้วก็ต้องออกจากปาร์ตี้ด้วยนะครับ นี่เราก็กดเข้าไปเลยนะ พื้นที่เปลี่ยนคลาสเซียนหกครั้งแรกนะ เปลี่ยนคลาสเซียนหกเนี่ยคือเปลี่ยนง่ายมากนะครับผม ผมบอกเลย แทบจะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผม ก็คือลงดันรอบเดียวก็คือจบเลยนะครับผม นี่นี่ วิ่งมาถึงก็ใส่เลยครับ มีบอสให้ตีนะครับผม บอสให้ตีมีทั้งหมดสามตัวนะครับผม ก็แนะนำว่า ให้ใช้ยาอัตราปั๊มเลยนะครับผม กันไว้เนาะ เพื่อจะได้ไม่ไม่ warp ออกนะครับผม อ่า ตีตัวตีไปครับผม ตัวแรกก็จะจะตุยง่ายหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าของแบบสักบวกห้าบวกหกมาจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือชุดผมใส่เป็นเซตหลบสิบสองเนาะ อาวุธก็สิบสองนะครับผม อ่า ตัวที่สองมาค่อนข้างที่จะตีแรงอยู่นะ damage แบบ แปดพันอะ ดูดิ แปดพันนะครับผม ตีแรงอยู่ ก็ตีไปนะครับ น่าจะเหลือประมาณอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไปดูมาละ ไปดูของคุณอาร์มเปลี่ยนคลาสมาแล้วนะครับ ก็เลยรู้ว่า <laughs> มันมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือครั้งแรกนะ ครั้งแรกในการเปลี่ยนเซียนหกเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมอยากลองนะ อยากลองแบบ เฮ้ย มันตีเบาอ่ะ แปดพันเอง ปั๊มยาธรรมดาก็ได้นี่หว่า <laughs> ดูดิ แต่พอมันตีปุ๊บแล้วมันแบบเลือดมันหายไปทีเดียวเนาะ มันปั๊มไม่ทันนะ เอาจริงๆแล้วอะ ถ้าเป็นยาธรรมดา ถ้าถ้าใครที่แบบมาเปลี่ยนก็ไม่ต้องงกนะ ใช้ยาอัตราไปเลยครับผม อันนี้ผมติดงกไปหน่อยก็เอาเอายาออกนะครับ ต้องต้องมากดปั๊มมือเอง ตอนตอนที่โดนตีเนี่ย ครั้งละแปดพัน แต่ว่าเขาตีไม่บ่อย ถ้าถ้าถ้าตีบ่อยกว่านี้แบบน่าจะ warp ออกจาก จากจุดนี้ไปแล้วครับ เออ แต่เขาตีไม่บ่อย ถ้าถ้าตีบ่อยนี่ warp แน่นอน โอเค ใกล้ตายแล้วครับ ตัวที่สอง ชึบ ชึบ buff ตีไว้หมดนะ ตีช้าหน่อย โอเคนะครับผม ราชันกระบี่ตุยแล้ว ไปตัวที่สามนะครับผม ปึ๊บ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตีไป โดน แปดพัน เท่ากันนะครับผม damage แปดพัน คิดว่าถ้า เอ่อ ถ้ามาเปลี่ยนชุดเซตบวกหกผมก็ว่าน่าจะไหวนะ ถ้าโดนตีแค่ แปดพัน เรามียาตาปั๊ม คิดว่าน่าจะปั๊มทันนะ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม ตัวสุดท้ายแล้ว เราจะได้เปลี่ยนแล้วครับ ชึบ ตีไป ตีไป ครึ่งนึงแล้วนะครับผม ครึ่งนึงแล้ว ใกล้ตุยแล้วครับ ใกล้ตุยแล้วนะครับผม ใกล้ตุยแล้ว อือหือ สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นสอง หมื่นแปด ปั๊มรัวๆ ปั๊มรัวๆ นี่ผมกดมือนะ กดมือนะตอนปั๊มเลือด เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ทันนะครับ มีไล่ลำไปหนึ่งทีด้วย เร็ว ใกล้แล้ว อีกนิดนึง เหมือนเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขี้เกียจตัดด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเนาะ โอเค ใกล้ตุยละ ตัวสุดท้าย ทิมไปแล้ว ทิมไปแล้วลูกพ่อ เออ นั่นแหละนะครับผม เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผม แค่นี้เลย เสร็จแล้วนะ นี่คือเสร็จแล้ว quest เปลี่ยนคลาสเซียนหก ยากไหม ไม่ยากนะ ตีสามตัวจบเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ warp ออกมาจากกันใช่ไหม ทีนี้เราก็วิ่งไปหาขอทานประหลาดนะครับผม ดูพิชิตไว้นะ พิชิต หนึ่งพัน เอ็ม นะตะกี้ เราก็จะได้ของ quest มาเป็นป้ายตรงนี้นะครับผม โอเค ทีนี้ อ่า ปิดสัตว์เลี้ยงก่อน จะได้เห็นแสงพื้นข้างล่างนะ ดูพื้นข้างล่างไว้ แสงเป็นแบบนี้สิหน้าปุ๊บ เปลี่ยนทันทีนะครับผม ก็เป็นแสงอย่างนี้คือเปลี่ยนจบแล้วนะครับ เซียนหกแล้วเรียบร้อยนะครับ พื้นแสงข้างล่างคือพื้นของเซียนหกนะครับ แค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนง่ายไหม เปลี่ยนง่ายมากเลยนะ เซียนหก แทบจะไม่ได้วิ่งไปนู่นไปนี่มากเลยนะครับ วิ่งแบบวิ่งมาจุดเดียวแล้วก็ตีบอสสามตัว แค่คุณต้องมีพิชิต หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน ล้าน ถามว่าถ้าใครที่ไม่เก็บมาตั้งแต่แรกแบบผมเนี่ย ปั้นยากไหมพิชิตปั้นยากมากนะครับผม ปั้นยากมาก กว่าจะถึง หนึ่งพัน ล้าน อ่า โอเค อ่า พอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็จะได้ อ่า ปาน ปานมาสามเล่มนะครับผม ปาน skill มาหนึ่งเล่มนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม ก็ อ่า ค่าเปลี่ยนนะครับผม ค่าเปลี่ยนในครั้งนี้ก็เงินนะครับผม ห้าพัน เอ็ม กับพิชิต หนึ่งพัน ล้านนะครับผม ค่าเปลี่ยนนะ อันนี้ยัง ยังไม่รวมเปิด skill นะครับผม ถ้ารวมเปิด skill เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เอ็ม โอเคนะครับผม ตะกี้ผมไม่ ไม่ชัวร์นะว่ากี่ เอ็ม ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เอ็ม นะครับผม ถ้าเราเปิดทั้งหมดนะ ถ้าเราเปิดทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย เอ็ม นะครับผม รวมเปิด skill แล้วด้วยนะครับผม อ่า เราจริงๆเราก็ชี้ดูได้นะ ชี้ดูได้เพราะเขามีราคาบอกอยู่ว่าเล่มละเท่าไหร่นะผม มันเล่มละเก้าร้อย แล้วก็ถ้าเป็น skill เนี่ย skill ตีเนี่ยมันเล่มละ อ่า สามพัน เอ็ม นะครับผม สามพัน เอ็ม ในการเปิด แล้วก็พิชิตอีก ห้าสิบ ล้านนะครับ ซึ่งพิชิตผมไม่พอเปิดท่าครับผม เดี๋ยว อ่า ผมมีแผนว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ไปซื้อ อ่า ที่รี skill เซียนมาแล้วกันนะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อมาเลยแล้วกัน สั่งแม่ค้าเดี๋ยวเราไปซื้อมาประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test damage ก่อนแล้วกันนะครับผม test damage แบบ ไม่อัพปานเซียนหกนะครับผมไม่อัพปานเซียนหกนะว่าพิษจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปหน้า test damage เลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันว่าพิษ จะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผม เอ่อตอนที่เรา test ก่อนหน้านี้มันเท่าไหร่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ป่ะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เนาะเดี๋ยวรอ เก็บลูกแก้วเก็บอะไรให้เต็ม ให้เต็มห้าลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอ่า damage จะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่าต้องย้ำว่าเราใช้ skill เซียนห้านะครับผมแล้วก็ ปานยังไม่ได้ re-up ปานใหม่เป็นปานเซียนหกนะครับอ่าต้องบอกก่อนแล้วก็ไม่ได้ใช้ skill เซียนหกนะครับ เราจะมาดูกันว่าแรงขึ้นไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวรอเก็บแก้วให้เต็มห้าก่อนเดี๋ยวเรามา test กันโอเคนะครับผมลูกแก้วก็เต็มห้าลูกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมให้ดูที่ damage ที่แรงที่สุดนะครับในการออกพิษเนาะ อันนี้ออกพิษก็ประมาณเท่าไหร่ สี่พันสิบเก้า นะครับผม สี่พันสิบเก้า ก่อนหน้านี้มันน่าจะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม สามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหม สามแปดเก้าสาม ลบ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับผม แรงขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกเองเนาะ <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำอีกนิดนึงนะว่า เราใช้ skill เซียนห้า อันเดิมนะครับผมเราใช้ skill เซียนห้าอันเดิมแล้วก็ ยังไม่ได้อัพปานเซียนหกแล้วก็ยังไม่ได้ใส่อาวุธเซียนหกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็แรงขึ้นประมาณนี้นะครับผม อ่าอันนี้น่าจะเป็นอันที่แรงที่สุดแล้วนะจากที่ผมนั่งๆดูมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับผมอันนี้ก็ สามพันสามร้อยห้าสิบสอง เนาะเพราะว่าจังหวะไอ้นี่มันไม่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มี สี่พัน ขึ้นมาแล้วนะครับผมฝั่ง ฝั่งตัวที่เราล็อกเป้านะ สี่พัน เอ่อ สี่พันสิบเก้า นะครับผม สี่พันสิบเก้า อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ประมาณ สี่พันสิบเก้า นะครับผมเราจะนับ ตัวที่แรงที่สุดแล้วกัน สี่พันสิบเก้า นะครับผม ย้ำนิดนึงว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพ อ่าปานแล้วก็ skill เซียนหกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็แรงขึ้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ไปรีดีกว่านะครับผมไปรีปานดีกว่าโอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปรีปานกันนะลืมไปนะครับเดี๋ยวเรา เอ่อเอา เออไม่ใช่รีปานนี่เราจะรี skill นะครับผมขอไปด้วยรีปานผมยังไม่ได้เตรียมโสมมานะ เออจริงๆมันต้องไป test ตอน รีปานแล้วไป test damage ด้วยเนาะแต่ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ไป ไม่ได้ไป test นะครับผม test ประมาณนี้แล้วกันว่ามันแรงขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยว เราจะเอาของนะครับในคลังที่เราเตรียมไว้แล้วก็คือ เราจะเปลี่ยนแค่อาวุธกับชุดเท่านั้นนะครับผมของเซียนหกนะ เซตเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาของที่เตรียมไว้ ในตัวเด็กอีกตัวนึงนะครับมาเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตย้ายของก่อนนะครับผม เราเตรียมที่เราเตรียมไว้ก็คืออาวุธบวกสิบสามกับชุดบวกสิบสามนะครับผม อาวุธ บวกสิบสามฟูตันนะครับผมไฟสิบนะครับ แล้วก็ชุดบวกสิบสามฟูตันนะครับชุดบวกสิบสามของเราเนี่ยจะเล่นเป็นน้ำนะครับ อ่าเน้นหลบหลีกไปเลยนะครับผม แต่ว่าผมใส่ลองไป test มอนมาแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับผมเพราะว่าบวกอ่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเคลียร์คลังแป๊บนึงช่องไม่ว่างนะครับ ย้ายของแป๊บนึงนะครับ โอเคนะผมเราก็ตัดมาตัวนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง คลังผมค่อนข้างที่จะรกมากเลยครับตัวนี้ต้องพยายามเคลียร์คลังออกให้หมดก่อน <laughs> อะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธกับชุดมานะครับ แล้วก็ อ่า ใส่เข้าไปอาวุธสิบสามนะครับแล้วก็ชุด ปึ๊บ ใส่เข้าไปนะผมอันนี้ชุดตอนนี้มันยังยังเป็นชุดหงแดงอยู่นะ แต่ว่าเรามาเปลี่ยน อ่าตอนนี้ถ้าเป็นจตุเทพตอนนี้มันจะเป็นมังกรฟ้าแล้วนะครับผม ได้ทำการเปลี่ยนละนะครับอันล่าสุดเนาะ จตุเทพล่าสุดตอนนี้ยังเป็นหงแดงอยู่นะครับผมพื้นก็เลยเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะใส่ชุดใส่เสร็จไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไป ไปรีปาน up skill กันนะครับผม up skill กันโอเคนะครับผมเราก็จะมารี อ่ารีรี skill สิไม่ใช่รีปานนะรีปานผมยังไม่ได้เตรียมมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมารี skill กันนะครับผมโดยใช้ ยันปานนภานะครับผมรี skill เสี่ยงนะครับเพราะว่า พิชิตเราไม่พอเปิดเนาะมันต้องใช้พิชิต ห้าสิบ เอ็ม นะครับผม ผมซื้อมาแล้วนะครับยันปานนภาสั่งจาก แม่ค้าช็อปมานะครับผมสั่งจากแม่ค้าช็อปมาก็ร้าน XLMall นั่นแหละนะครับผมก็ฝากด้วยนะร้าน XLMall นะ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการรี เลยแล้วกันนะครับผมเราจะดูว่าถ้ากดรีแล้วมันจะได้มาเท่าไหร่นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะได้คืนมาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับผม ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ ถือว่าน้อยมากมันจะรีทั้งหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวกดคลิกใช้ละคลิกขวาใช้แบบปกติเลยนะครับผม อ่านรายละเอียดนิดนึงก็จะถูก reset หมดเลยแล้วก็จะได้แต้มที่อัพหรือว่าหินอ่าหินยุทธที่เราอัพไปนะเห็นไหมได้คืนมาประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมก่อนหน้านี้มีอยู่เท่าไหร่จำไม่ได้นะตะกี้แล้วก็ได้หินยุทธคือ คืนมาอีก สองพัน นิดๆนะครับผมก็โอเคทำการเปิดไปเลย สามพัน เอ็ม กับอีก ห้าสิบ เอ็ม ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็อัพเต็มสิบไปเลยนะครับ อัพเต็มสิบไปเลยชึบ โอเค เรียบร้อย ก็คือมันอัพได้แค่นี้นะ แล้วก็อัพท่าเซียนห้าได้แค่นี้ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าตอนว่า อัพแค่นี้คือได้แค่นี้ แล้วตอนนี้พิชิตก็ยังอัพไม่เต็มนะ ล่าสุดเนี่ย ได้แค่นี้นะครับผม แล้วก็ผมไปอัพพิษตัวนี้ได้แค่เจ็ดเองมั้งหก <laughs> ได้แค่หกอ่ะโอเคนะครับผมหมดแล้วแค่นี้เลย หมด คือแบบต้องเสียตังค์อีกสองร้อยกว่าบาทอะเพื่อที่จะรีมาเปิด skill นะ เพราะว่าแบบ มันมันแบบยังไงอะมันเซียนหกแล้วมันอยากใช้ skill เซียนหกอะเนาะ โอเคแล้วก็ลาก skill มาใส่นะครับผมวิงวิงนะ โอเค ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปไล่อัพที่หลังเอานะครับผมไม่ไม่เป็นไรเนาะ อ่าโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะมีอ่าคลิปลงวอลรวมให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่ว่าไม่ได้พากนะครับผมไม่ได้พากนะก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยละกันนะครับผม